หนึ่งปัญหานะครับ ความร้อนเนาะความร้อนเครื่องยนต์ อันนี้ลูกค้ามาเปลี่ยนคอมแอร์นะคอมแอร์กำลังแก้อยู่คอมแอร์เดิมรั่ว คอมแอร์เดิมรั่วนะรั่วที่คอนะครับรั่วที่คอ รั่วที่คอ เนาะจัดการเปลี่ยนอยู่ใส่นะครับเทียมมาเนาะ เปลี่ยนคอมออยล์มือสองญี่ปุ่นนะครับเดี๋ยวล้างระบบก่อนเนาะ ทีนี้ลูกค้าแจ้งว่า วิ่งเร็ววิ่ง100นะครับ100ขึ้นไปวิ่งแช่แล้วความร้อนมันขึ้น ทั้งที่เพิ่งเปลี่ยน หม้อน้ำมาเพิ่งเปลี่ยนหม้อน้ำมานะ เพิ่งเปลี่ยนหม้อน้ำมานะครับเมื่อ 25 เดือน 1 66นะครับก็ปีนี้ครับต้นปี ท่อน้ำนะครับทากาวเอากาวทาเห็นไหมครับ เอากาวทา เอากาวทา นะท่อน้ำมันเกียร์เอากาวทา นะโอกาสที่ มันจะไปอุดออยเกียร์หรือไหลเข้าไปในเกียร์ก็มีนะครับเนี่ย เอากาวทา ใช่ไหมตำราไหนไม่รู้นะครับ เขาว่าหรือเปล่าไม่รู้เนาะเนี่ย แล้วก็พัดลมเพิ่งประกอบมาครับ ตูดมันต้องบิดทางนี้เนาะหันลงเนาะ คำว่าเดนโซ่ชี้ขึ้นเนาะ อันนี้ไม่เป็นไรเดี๋ยวประกอบคืนให้นะครับ หม้อน้ำเพิ่งเปลี่ยนมา หม้อน้ำเพิ่งเปลี่ยนมา ยกมาช่วยจับหน่อย อันนี้นะครับเพิ่งเปลี่ยนมา หม้อน้ำใบหนึ่งอ่ะยกเอาตลับเมตรไปเลย ตลับเมตรบนชั้นนะ อันนี้เป็นยี่ห้อโคโยเลตนะครับ วัดความยาวหม้อน้ำหน่อย เอาคร่าวๆกลับได้ไหมกลับได้กลับได้ ความยาวหม้อน้ำเอาคร่าวๆนะ67 เซนนะครับ ที่เป็นหลอดก็66นะ66เซน นะครับไปวัดลูกนุชไปวัดโคโยเลต ตรงๆวัดตรงๆวัดตรงๆตรงๆนะก็67เซนเท่ากันนะ66เซนเท่ากันนะครับถึงหลอดนะ66เซนเท่ากัน ถึงหลอดสุดท้ายทีนี้ทุกๆ10เซน ทุกๆ10เซน เกี่ยวกับมาทับนาทีอยู่ในลิ้นชัก ทุกๆ10เซน นะหลักๆก่อนหม้อน้ำเนี่ยยาวเท่ากัน ความหนาเท่ากันนะครับความหนาเท่ากัน ความหนาเท่ากัน นะครับ ทีนี้ทำไมวิ่ง จอดรถเดินเบาติดไฟแดงมันไม่เป็นไรนะ เวลาวิ่งเร็วแล้วความร้อนมันไม่ลง บางทีลูกค้าบอกว่าขึ้นไป100กว่านะครับ90กว่าให้เห็นเนาะ ไม่อยู่80ต้นๆหรือว่า90ต้นๆนะครับ วาล์วน้ำลูกค้าบอกเปลี่ยนมาแล้วนะ ทีนี้ เคยทำให้ดูหลายอันแล้วนะครับ อันนี้10เซนนะ10เซนเราวัดจากปลายนี่ที่ขอบเส้นแรกเนี่ยเส้นแรกที่เห็นเนี่ยมันไม่ใช่หลอดหม้อน้ำครับหลอดหม้อน้ำอันแรกเริ่มที่นี่เนาะ เราก็วัดที่เริ่มฟินเนี่ยนะครับถึง10เซนเนาะ ที่ผมขีดมาสีชมพูใหญ่ๆไว้นี่ครับ10เซน ยกน้ำไปกี่ช่อง 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ เนี่ยนะที่10เซนนะครับ มี10ช่อง20เซน30เซน40เซน50เซนนะครับ60เซน เบ็ดเสร็จช่องทั้งหมดมี64ช่องนะครับ64ช่องคราวนี้มาดูโคโยเลตที่เหมือนของแท้นะครับ เหมือนของแท้โรงงานนะครับ อันนี้ ผม10เซนที่ช่องนี้นะ ที่ปลายนี้นะครับ10เซนเนี่ยครับ ยกนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ12ที่10เซนนะครับ10เซนติเมตรมี12ช่องอันนี้ผมก็ขีดไว้แล้วนะครับความยาวหม้อน้ำเท่ากัน20ช่อง30ช่อง40ช่อง50ช่อง60ช่อง70ช่องและก็อีก5ช่องนะครับห้องช่องเล็กเบ็ดเสร็จหม้อน้ำยาวเท่ากันมี75ช่อง มีมากกว่าเท่าไหร่เอ่ย10กว่าช่องนะครับ11ช่องได้มั้ง ครับ75ช่อง กับ64ช่องนะครับ64ก็65 66 66 64 65 66 67 8 9 70 71 72 73 74 75 11ช่อง นะ11ช่อง เรามาลองใส่กันนะครับแล้วก็หม้อน้ำนะครับท่อยางหม้อน้ำเขาไม่ทากาวกันนะ ไม่ทากาวนะครับถ้าท่อยางหม้อน้ำมันแข็งก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ ตัวยางนิ่มๆกับแคมรัดธรรมดานะครับ อีกหนึ่งปัญหานะครับ เราดูหม้อน้ำอันนี้จากไหนดูจากหม้อน้ำแท้นะ หยกมีหม้อน้ำแท้ไหม หม้อน้ำแท้ที่เมื่อวานลูกค้ามาเอามาคืนอ่ะมาเปลี่ยนคืนที่ให้ใส่ยืมไป เก็บเล็กๆน้อยๆนะครับ ทำรถก็ดูด้วยอะไรใช้แบบไหนนะครับเทียบเทียม อ่ะวัดยาวเหมือนกัน วัดยาวแล้วก็วัด10 เซนกลับด้านกลับด้านกลับด้าน กลับตรงนี้ท่าเดียวกันนี่อันนี้เป็นหม้อน้ำแท้นะครับของแท้มือสองญี่ปุ่นเนาะ อันนี้เอามาให้ดูเฉยๆวัดความยาวอ่ะความยาวเท่ากันไหม66 เซนไหม วัดตรงๆนี่นะครับหม้อน้ำแท้ นะครับ ยาวกว่านิดนึงนะครับ67 เซนนะครับ ประมาณ66เท่ากันอ่ะวัด10 เซนเอาบรรทัดมา นี่นะ10 เซน มันควรจะมีเท่าไหร่นะเนี่ย10 เซนก็คือที่ช่องนี้นะครับ นี่นะที่ช่องที่ผมเอานิ้วชี้จับไว้นะ ยกนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นี่นะครับของแท้มี12ช่องเท่ากันนะครับ10 เซนเพราะนั้นหลอดก็เท่ากันนะครับ75ช่องเท่ากัน ความหนาหม้อน้ำก็เท่ากันนะครับ